บันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้จัดทำข้อตกลง นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ประเภทสถานศึกษาที่จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ ซึ่งเป็นตำแหน่งและวิทยฐานะดำรงอยู่ในปัจจุบันกับผู้บังคับบัญชา ไว้ดังต่อไปนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ภาระงาน ภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศ.กำหนด โดยภาระงานด้านบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จะมีการปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ ต้องแสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติงานที่คาดหวังของวิทยฐานะชำนาญการ คือการแก้ไขปัญหา การบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ประเด็นท้าทายของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ คือ การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบปลายภาคเรียน และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต โดยใช้ Smart School Model เพื่อให้นักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ได้รับการพัฒนาเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทั้งการสอบปลายภาคเรียน และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต จึงกำหนดให้มีการจัดกิจกรรม เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยรูปแบบที่หลากหลาย มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน เพื่อการบริหารจัดการ และการดำเนินการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ตลอดจนผลการดำเนินงาน รวมทั้งปัญหาและอุปสรรคของสถานศึกษา โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู เป็นผู้นิเทศและติดตามผล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มีการนำโมเดล Smart School Model มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน การส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ซึ่ง Smart School Model ประกอบด้วย Smart Director คือผู้บริหารก้าวไกลด้านวิชาการ Smart Teacher คือครูเชี่ยวชาญด้านการสอน Smart Student คือผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย ซึ่งผลลัพธ์ของการพัฒนาคือ นักศึกษาทุกระดับที่คาดว่าจะจบมีคะแนนรวมเฉลี่ยของการทดสอบปลายภาคเรียน และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต เพิ่มขึ้นจากปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และสถานศึกษามีการบริหารจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ส่งผลให้นักศึกษามีพัฒนาการด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพิ่มขึ้นจากปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการปฏิบัติงาน การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เป็นหน่วยงานการศึกษาที่ผ่านการประเมินส่วนราชการ ตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าคะแนนเฉลี่ย ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูงร้อยละ สี่สิบห้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง ระดับจังหวัดสกลนคร และครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าคะแนนเฉลี่ย ผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูงร้อยละ หกสิบสี่จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่ง ระดับจังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มีผู้เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผ่านค่าเป้าหมาย และภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผ่านค่าเป้าหมายเช่นกัน ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านโคกชัยวาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ได้รับคัดเลือกปฏิบัติงาน สกรดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เรื่อง ไบโอดีเซล น้ำมันเชื้อเพลิงทดแทนจากธรรมชาติ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม สำหรับนักศึกษาสกร ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา นายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ ได้รับรางวัลผู้บริหารดีศรีเจริญศิลป์ เนื่องในวันครูแห่งชาติ ครั้งที่ หกสิบแปด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลเจริญศิลป์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร นางสาวทิพวรรณหอมใส ครูกศน.ตำบล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ เข้ารับโล่เกียรติคุณ คนดีศรีเจริญศิลป์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจริญศิลป์ สัญญาที่จะพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อสร้างบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถ ให้เป็นอนาคตของชุมชนและประเทศชาติสืบไป